เคลียร์ปะ
อย่าแตกกลุ่มนะอย่าแตกกลุ่มดูเพื่อนด้วยใครแตกก็พยายามวิ่ง
อย่าหลุดอย่าคิดว่าจะเอาชนะอย่างเดียวคือเราต้องดึงกลับมาเอาเพื่อน
ใช่ดึงกลับมาเอาเพื่อนมีจังหวะไปเอาศพมีจังหวะไปเอาศพได้คือแบบ
จะตะโกนนะ
ใช่
พยายาม cover สภาด้วยนะ cover สภาด้วยเพราะสภาเขาไม่เห็น squad เรา
ผมขออย่างเดียวคือถ้ามีโอกาสชูเพื่อนชูเพื่อนเป็นหลัก
ไม่
คนพอเหรอ
ผม คือพวกผมมาช่วยเฉยๆเพราะฉะนั้นโฟกัสกันเองก่อน
ใช่เราโฟกัสเพื่อนกันเอง
เพราะว่าพวกผมไหวอยู่แล้วพวกผมมาช่วยไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดมัวแต่ห่วงพวกผมคุณจะโฟกัสกันเองไม่ได้ไม่เต็มที่ผมอยากให้คุณโฟกัสกันเองมากกว่า
อันนี้สภาเขามาเสริมไม่เป็นไรเรานี่โอเค
เราจะขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถยังไงก็แล้วแต่เรานะมันไม่มีกฎนะ
อือฮึ
ไปเลยพี่เวลาไม่รอ
จะโดนอีโมก็หนักขึ้นรถเลย
เขาตอนนี้เขา
พร้อมสู้ๆเล่นเอาสนุกเล่นเอาสนุกเล่นเอาสนุกพร้อม
อายุขึ้นรถมา
สักคันหนึ่งอ่ะ
อายุ
เขาไปกับแฟนไอ้โง่มึงไปกับกู
ตั้งขบวนเลยบุญส่งเองนำบุญส่งตั้งขบวนเองนำ
หลบหน่อยมาเซ่หลบหน่อย
ตั้งขบวนเองนำเดี๋ยวผมมาจะเป็นคนยืนบอศูนย์นะ
หลบหน่อยเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อยจะเบิกฮอ
ใครเนี่ย
เข้าไป
ดูหน้างานหน่อย
เย็บ
เข้าไปตามบุญส่งตามบุญส่งเห็นไหมตามบุญส่งไปเลย พยายามไม่ต้องใช้วอแทรกเยอะพยายามใช้วอน้อยๆสื่อสารกันแบบที่จำเป็นพอไม่ต้องบอกใครล้มใครตายไม่ต้องบอก
ประกาศเคอร์ฟิว
นี่เนี่ยเขายืนกลุ่มเดียว
เคอร์ฟิวประกาศอยู่แล้วยังไม่ยกเลิกเลย
อ๋อโอเค
โกดังนี่
ไปเพื่อนเข้าแล้วนะรวมกลุ่มกับ
ลงไปปาสโมกคนหนึ่งได้ปะใครมีอ่ะ
ผมมีรวมกลุ่ม
ปาเนี่ยปาหลังโกดังไป ปาไปไล่ไป บีบเขาเข้าไปอย่าไปลงหมด
ส่งสายซอส
อย่าเราไม่ต้องลงหมดคนมีสโมกลง
เพิ่งลงรถอย่าเพิ่งลงรถเล่นบนรถก่อน
ดูยูเข้าไปใกล้มันอยู่ไกลมันปาไม่ถึง
หนูมีแค่อันเดียวอ่ะ
คุมพื้นที่โซนเราไว้นะคุมพื้นที่โซนเราไว้
เอ้ยเซอร์หลุดเข้าไปลึกเกินแล้ว
อย่าหลุดไม่ต้องหลุดเข้าไปปา
ขึ้นบนหลังคาดิปาขึ้นบนหลังคา
ลูกซองยิงตัวบนหลังคาลูกซองยิงตัวบนหลังคายิงไล่
ไม่ถึงยิงไม่ถึงเข้าไปอีก
บูเข้าไปเอาศพแล้วนะบูเข้าไปเอาศพแล้วนะ
ค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน
ดู
ปาขึ้นบนหลังคาดิ อย่าให้เขายืนบนหลังคา
โอเวอร์บู
ยิงไม่ถึง
บูกำลังเข้าไปเอาศพบูกำลังเข้าไปเอาศพ
เรา report นะ report นะซ้ายมือนะซ้ายมือ
เรื่องไฟก่อน
ระวังนะระวังนะรวมกลุ่มไว้
ฟังต่อก่อนนะซ้ายมือไอ้ตรงประภาคารที่มันอยู่ซ้ายมือโกดังมีคนแอบอยู่ด้านหลังเขาจะรอ
ศพอยู่ไหนวะศพอยู่ไหน
พยายามลูกซองพยายามเน้นศพ
เอาวิ่งออกซ้ายนะออก
ตัดหน้า
นี่มีตัวอยู่ใกล้ๆ
ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้าย
เอารถมาบังระวังเพื่อนล้ม
บนส่งด้วยดูบนส่งด้วยตีอยู่
เซอร์อย่าลูดเซอร์อย่าลูดกลับมา
รวมกลุ่มหน้าเลเบล
เอ้ย
ซ้ายมาซ้ายมา
ซ้ายมา
ขวามาขวามา
ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ซ้ายเพื่อนเอาแล้ว
กดให้อยู่กดให้
กด
เข้าถอยก่อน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 อุ้ยอย่ายิงเพื่อนสิ
เขาตายหนึ่งเขาตายหนึ่ง
ถอยก่อนถอยก่อนดึงไฟดึงไฟขึ้นมาทางขวานี่พวกเราเสียเปรียบซ้ายอย่าเล่นที่โล่ง
กลับมา regroup เรา
แต่เล่นที่โล่งเล่นตรงรถเพราะว่าเราโดดรถได้
รถเอารอรถบังเอารถ
ตกอยู่ไหนอ่ะ
เราครับ
ซ้ายจะฉีกซ้ายจะฉีกเข้ามา
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะมาก
นี่มาเล่นคนในโกดังก่อนเลยเฮ้ย ยิงตกรถดิยิงตกรถดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่กันให้อยู่
ซ้ายระวังระวัง
ฟังบูนะฮะคือตอนนี้ผมเจอศพแล้ว แต่ก็ถือศพอยู่
ซ้าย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 
กระทืบเลยกระทืบกระทืบ
ทุบแล้วเอาออก
ขี่ไปตรงตัว
โถมแล้วนะโถมแล้วนะ
ตรงไหนบู
ล้อมแล้วซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้วอ้อมหลังไป
ในตู้น้อยในตู้น้อย
เราอยู่ตรงรถเราอยู่ตรงรถเราอยู่ตรงรถ
เราเคลียร์ตู้ก่อนเราเคลียร์ตู้
ใครโดนอ่ะใครโดนตีอ่ะ
ตำรวจฟังถอยมาตรงตู้ถอยมาตรงตู้ถอยมารวมกันถอยมารวมกันไม่ต้องดันเข้าไป
ถอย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 
บูไปหลอยหลัง
กดสโมก
ล้มล้ม
ไหนวะ
ปืนใส่ขอบปืนใส่ขอบดีเจ้
อ้อมหลังแล้วอ้อมหลัง
บูอยู่ไหนบู
เขาใช้บั๊กนะเนี่ย
ผมรับปืนให้ผมรับปืนให้
ให้หลุดไอ้เนี่ยหลุดลูกซอง
เขาขับรถออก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 ไปข้างหลังทางอีซี่ รถ
คันสีอะไรสีอะไร
สีเทาสีเทาอยู่หลังอีซี่ ไม่ได้ไม่ได้เขาถือตลอดมันมีคนคุ้มกัน ไปหลังอีซี่ ทางรถไฟ
เฮ้ยเขาอ้อมหลังเรานะเขาอ้อม
อีซี่
มาแล้วมาแล้ว
ทางอีซี่
วางนะ
เราไม่เห็นแล้ว
ตำรวจถอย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 
ไอ้กูติดอยู่ข้างในช่วยด้วย
ที่ไปไหนแล้วครับ
รถเหมือนซูป้า
แม่
ไม่เห็นตัวแล้วไม่เห็นรถอะไรมันหลุดระยะสายตา ที่นั่งสองคนอยู่หลังเขาทางรถไฟอีซี่ เห็นอยู่ จอดอยู่ในพุ่มจอดอยู่ในพุ่ม
ทุบไม้เข้าไปทุบไม้เข้าไปทุบ
ตำรวจศพไปยังเอาศพไปยังเขาเอาศพออกมา
เขาศพขึ้นรถแล้วศพออก
ขึ้นรถสีเทาขับกลับเข้ามาแล้ว
ถอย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 
ตำรวจขึ้นรถตำรวจขึ้นรถขึ้นรถ
เชย
บีนอยู่ไหนบีน
แล้วผมมาช่วยตำรวจ กลางวงเลยเนี่ย
ยิงกดเลยยิงกดเลยยิงกดเยอะๆเลย
แสดง
ชี้ชี้ชี้
ก็ มาดิสัตว์
โรมันโรมันข้างหลังโรมัน
เฉย
ไอ้ศพยังครับ
ศพยังได้ศพเดี๋ยวเอาบอกเลย
บนรถครับคนหนึ่งนะศพอยู่บนรถคนหนึ่งเขาจอดอยู่หลังเลเบลในพุ่ม รถเหมือนซูป้าสีเทาที่นั่งสองคน ผมสเกลดูให้อยู่เขาจอดอยู่ในพุ่มหลังเลเบล ขอขึ้นรถมาแล้วมาเอาไปไล่บัมได้ไหม นั่นแหละใครขับอยู่หลังเลเบลเมื่อกี้
ตำรวจเรา reset ขึ้นรถก่อนขึ้นรถ
คันสีเทา ศพผมอยู่
พี่เต๋าลุกพี่เต๋า
คันนั้นแหละ
ไปเลยไปเลย
ไม่ผม
ขับมั่วเข้ามาบ้านงานกลาง
จี อังอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เห็น
ไปหน้าเลเบลแล้ว คันนั้นแหละใต้ฝุ่น
ไม่
ก็เจออ่ะ อยู่ตรงปั๊มแล้วตอนนี้อยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
ไอ้นูว่ะไอ้นูว่ะไอ้นูว่ะ
ไหนปั๊มน้ำมันไปไหนแล้ว
ล่าสุดไปหน้าปั๊มแล้วก็ไม่เห็นแล้ว รถคันสีเทาที่เราเจอเมื่อกี้ใต้อยู่หลังเลเบลแล้วอยู่หลังเลเบลแล้ว
เจอนี่อยู่ข้างหลังเลเบล ปั๊ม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 
ถอยได้ถอยด้วย
ปั๊มปั๊ม
พี่ไม่นั่นคัน
ใช่คันนั้นมีศพอยู่
นี่ล้มปะ
ไม่ได้
ตีให้ตายตีให้ตายเออเอาศพมาเอาศพออกมาเอาศพเสื้อเขียวมา
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
ตำรวจยิงคมหน่อยตรงนี้
โดนผมโดน
สวยนะตู้ยิงคมหน่อย
เฮ้ย
เสื้อเขียวกำลังแบกศพวิ่ง
เขาวิ่งเข้าไปแล้วน่ะ
ศพหลุดศพหลุดศพหลุดเอาไอ้เสื้อนั่นน่ะ
ตายคนถือศพตาย
สวยพี่เอาศพออกมาก่อน
ดึงศพไอ้นี่ออกมาก่อน แล้วเขายังไม่ตาย
ต่อแล้วว่า
ปั๊มเพนอยู่
ตำรวจยิงคมตำรวจที่เดียวนะ
เดี๋ยวสภาผมว่าปล่อย
เดียวเดียวเดียว
เขาจะขึ้นรถ
ปล่อยไม้ตำรวจเล่นเลย คนถ้าล้มอ่ะ ไม่ต้องมีไม่ต้องแย่งขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถไปแล้วนะ GTB อ่ะ
เราบุญส่งตีดิ
พยายามอย่ายิงยัดพี่พยายามอย่ายิงยัด
คนถือศพตายคนถือศพตาย
ถือศพตายแล้ว
เอาศพเสื้อสีฟ้าไปไหน
เขาเลยผมเขาบอก
ถ้าได้ศพแล้วไปเลยดีกว่าครับไม่ได้
ได้แล้ว
ถอยเลยถอยครับตอนนี้ผมชุบสภาอยู่
เอาหน่อยเอาขับออกไปหน่อยขับออกไปหน่อยขับออกไปหน่อย เนี่ยอยู่กับผมอยู่กับผม
ออกมาออกมา
ไหน
อยู่กับผมอยู่กับผมขับออกมาแล้ว
นายอยู่สนครับออกมาสนแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้ถอย
ได้ถอยนะถ้าใครถอยไม่ได้บอกเพื่อนนะ
ตำรวจพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าช่วยพี่เต๋าหน่อย
ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมไปรับ
เจอเองของเคลียร์เลยปะ
ไม่ว่าข้าว่าไม่ต้องไปเล่น
ถอยตลอดถอยเลยถอยถอย
เดี๋ยวครับ
ถอยถอยได้ถอยได้ขึ้น
ถอยเซอร์เร็วขึ้นรถ
ถอยก็เราถอย
หมดเลยไปไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ย
จบเลยใช่ไหมให้
โดน
หมอมาลงมา
ก็ลองแล้ว